ดิฉันขออนุญาตคอมเมนต์เลยได้ไหมคะอ๋อยัง
ยัง
หัวแดงคืออะไรลูก ผมอ๋อตายละ
เป็นไรคะ
ไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อ DDD นี่
โอ๊ย
เป็นอะไร
ไม่มีอะไรค่ะ
วางไม้เถอะวางไม้วางไม้วางไม้
<laughs>
Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals. Hello, baby girl, me want you. And the big, big man I call you.
นะครับ
하루 종일 널 지켜보면서 발견한 유일한 문제점, yeah. 너를 귀찮게 만드는 가식부리는 늑대 같은 남자들 아니야, 내 건데 내가 지켜야 하는 뭐가 있는데, yeah. 그것을 절대로 볼 수 없게 내가 지켜줄게. 넌 너무나 아름다워. 난 적이 많아. 마치 공주를 지킨 내 게임 같아. 걱정하지마, 난 너의 남자. I can be a hero. I can be a hero.
I can be your hero. I can be your hero. I can be your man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 .
난 너의 악당들을 모두 하나같이 하늘을 슈 그냥 막 하늘을 날아다녀 슈퍼맨. 너의 꼬린 DM에 딸려온 숨지게 만들어 내게 매매 널 울게 만드는 그 허전한 땅들 이제는 싹 다 꺼지라 할게요.
I can be your hero. 이걸 통제할 수 있나?
자 들어갑니다. 들어가 확 들어가 확 무단침 자 들어갑니다. 완전 심쿵하게 분명합니다. 들어가 확 들어가 확 무단침.
네가 너무 헤매서 내가 왔어. Hey, 거기 시시한 애들 지워봐봐. 여기저기 어지러 시작이 좀 거칠어. Get up, get up. 이걸 멈추라 할 수 있나? 다 인정해. 너 어떤 네 맘을 다 어지럽혀 놓는지 어디부터 어디까지 다 내가 손을 보는지 내 눈에 네 주변 다 엉망이야.
너와 지금부터 잘 지켜봐.
이걸 통제할 수 있나?
자 들어갑니다. 깜짝 놀랄게 분명합니다. 들어가 확 들어가 확.
이걸 실패할 수 있나?
자 들어갑니다. 완전 심쿵하게 분명합니다. 들어가 확 들어가 확.
이걸 통제할 수 있나? 그는 너를 위한 시작이야. 그냥 두고 봐 난 그냥 믿어봐 난 이건 재미있는 소란이야. 그러니까 마저 해도 될까? 이걸 통제할 수 있나?
자 들어갑니다. 깜짝 놀랄게 분명합니다. 들어가 확 들어가 확 무단침. 자 들어갑니다. 완전 심쿵하게 분명합니다. 들어가 확 들어가 확 무단침.
좀 그만 헤맬 때도 됐다고 봐. 네 주변 자식들은 다 됐다고 봐. 넌 더는 내 열쇠는 필요 없어. 그만 좀 부수지. 이 땅에 썩은 니네 질질 끌어 굳이 네 맘에 들어가다 잔뜩 꺼질러 나. 좀 봐봐봐 내가 여기 무슨 짓 저질렀나. 성에 찾겠어 내가 아님 누가. Yo now who's hot and who's not?
ดีดีดี นะครับ ดีดีดีใจดีหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ โอเคครับ
ค่ะสำหรับทีมนี้ โอ้ยน้องดูเหนื่อยมาก
เดี๋ยว พี่มาหน่อยขึ้นมาข้างหน้าลูกขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมาขึ้นมา
น้องขึ้นมาอีกนิดนึงให้มันโดนสปอตไลท์
โดนไฟหน่อย เออ
ต้องบอกว่าทีมนี้ก็ เป็นอีกทีมหนึ่งที่ ทักษะการเต้นดีมาก ความพร้อมเพรียงดีมาก แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ อารมณ์การ lip sync ดีมาก น้องสามารถทำให้พี่เชื่อได้จริงๆว่าหนูเหมือนศิลปินเกาหลีจริงๆแม้กระทั่งสีผม หน้าตาอารมณ์เนาะแต่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ คือถ้าถามว่าเราอยากจะฝากอะไรอาจจะอยากจะฝากเรื่อง อารมณ์ของโชว์ ถ้าเราทำให้มัน peak ขึ้นมาได้อีกนิดนึงมันจะดีมากกว่านี้และสมบูรณ์แบบและ perfect เนาะอย่างไงฟังคอมเมนต์พี่ต้อมค่ะ
ไม่มีคอมเมนต์เลย
ข้ามไปเลยค่ะงั้นข้ามไปได้เลย
<laughs> มีสิคะคุณ
อ๋อโอเค
พี่ว่าถ้าเสื้อผ้ามันฟูกว่านี้พี่ว่า หมายถึงว่า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าค่ะ
เออเออ
ไม่ใช่อะไรฟูนะคะ
เสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้า
ถ้าเครื่องแต่งกายทำให้เราส่งให้เรา ดู smart สมกับหน้าตาที่มันอยู่ตรงเนี้ย พี่ว่าโชว์มันจะน่าสนใจขึ้นนะ เข้าใจไหมคะลูก อย่างอื่นก็โอเคเราเคยเจอกันแล้วเนาะ เรื่องทักษะการเต้นก็ไม่ต้องพูดถึง แน่นนะคะฝากไว้เรื่องเสื้อผ้าด้วยค่ะ
ขาดอย่างเดียว กิมมิค เนาะ งานต่อๆไปแบบไปคิดอะไรมาก็ได้ ถ้าแบบว่างานเนี้ย จะทำอันเนี้ยอันเนี้ยคือจุดขาดของเราที่จะทำให้เราทำให้ทุกคนในเนี้ยกรรมการเองจับได้ ขาดอันเนี้ยอันเดียว นอกนั้นถือว่าโอเคสมบูรณ์แบบแล้ว ขอให้โชคดีครับ
ครับขอบคุณทีมDDD ด้วยนะครับ